ถ้าโจทย์ตามนี้เนี่ยก็ถือว่าชีวิตดีแน่นอน เพราะ สามสิบสอง ปีนะ สามสิบสอง ปีใช่ไหมเดี๋ยวผมกำหนดให้เลย กดให้เลยนะฮะ สามสิบสองปี
ค่ะ
อายุต้องการเกษียณ หกสิบห้า หกสิบห้า
อืม
นะครับ อ่า อยู่ไปจนถึงเอา แปดสิบห้า ปีนะ เงินทุนตั้งต้นไม่มีเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นเดือนละ ห้าพัน
ค่ะ
ก็จะมี เอ่อ เงินตอนเกษียณนะครับ ประมาณ เก้าล้านสี่ นะครับ เก้าล้านสี่ จากเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ สอง ล้าน แต่ว่าส่วนที่เติบโตมาเนี่ยจะประมาณ
โอ้
แปด ล้านนะ ผลตอบแทนประมาณแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต่อปีเช่นเดิมนะครับ แล้วไปเลือกลงทุน ไอ วี วี เนี่ยถือว่าโอเคไหมนะครับ ไอ วีวี
ค่ะ
เนี่ยเป็น เอ่อ คอนะ แบบว่าเป็นตัว เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตลาดหุ้นสหรัฐห้าร้อย
อือฮึ
ตัวนะ นะครับ ที่เอ่อ
ค่ะ
เขาก็จะลงแบบเฉพาะเนี่ยตัวบริษัทเก่งๆ ใหญ่ๆ แล้วก็อยู่ในดัชนีที่ถือว่าเป็นดัชนีผู้ชนะนะในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อา ค่ะ ๆ
ก็ต้องบอกว่า ห้าร้อย ตัวของสหรัฐเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็อาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายของใครหลายๆคนทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัว
โอ้
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยจะ เอ่อ เขาเลือกคนที่เก่งมาให้อยู่แล้วนะครับใครเก่งเอ
อะฮะ
ไอ เอ่อ เอ ไอ ตอนนี้บูมมาก เขาก็จะถูกมีสัดส่วนที่ถูกเอาเข้ามาอยู่ในดัชนีได้ตลอดเวลานะครับ ผมมองว่าเป็นการลงทุนที่น่าจะทำให้คนเกินครึ่งโลกนะ เอ่อ สร้างความมั่งคั่งจากตรงนี้ได้มาแล้ว คำแนะนำของผมก็คือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเรา เอ่อ รีวิวทุกๆปีก็เป็นไปได้นะ รีวิวทุกปีนะครับว่า
ค่ะ
เอ้ย เงินมันเติบโตตามต้องการไหม มีเป้าหมายอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ต้องเพิ่มเงินต้องลดเงินยังไงไหมนะครับ หรือว่าระหว่างทางเนี่ยมันปรับตัวลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรารับความเสี่ยงมันได้หรือเปล่านะครับ
อือฮึ
ซึ่งผมว่าตรงนี้ก็ถ้ามี
ค่ะ
DCA ผสมด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราลงทุนได้ยาวๆเลยครับ
อา
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ